สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงเบิดສູ່ຄູ່ສູ່คนยามเช้าเลยจ้า <laughs> มื้อวานนี้กะนางน้อยก็ไม่ได้เอ็ดคลิปตอนแลงเลย เพราะว่ากำลังเดินทางมา มาวิระกะทันหันเนาะแม่เนาะ ว่ามื้อวานนี้เฮามาวิระกะทันหันทั้งกลางคืนเลย
แม่นแหละ มาทางกลางคืนเลย สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มาแบบฉุกเฉิน มาแบบกะทันหัน ไปຮັບນ້ອງມຸກມາແຕ່ໂຮງຮຽນແລ້ວກໍມາເລີຍ. ເຈົ້າບໍ່ຢາກເບິ່ງບໍ່ວ່າຂ້ອຍເຮັດຫຍັງນີ້?
ເຮັດຫຍັງແຫຼະ?
ຂຶ້ນມາເບິ່ງເລີຍ.
ເຮັດເຜີ?
ນີ້ໄງ ຊິເອົາດອກໄມ້ເມືອ.
ດອກເສດຖີເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ຊິອ້ອມຈັ່ງຊີ້ໄວ້ ເພາະວ່າມັນອັນນັ້ນເດ້ ມັນຕົ້ນສູງ ຢ້ານມັນຫັກ ຢ້ານມັນຫັກ ຢ້ານມັນຫັກ. ງາມເດ້.
ຕົວນີ້ມັນສີດອກຫຼາຍເນາະ ແຕ່ສີອ່ອນ.
ມັນສີອ່ອນຕົວນີ້ ຕົວນີ້ສີເຂັ້ມ. ໄກ່ຕອດເບິດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍປະໄວ້ໃຫ້ນາງສອງເຕົ້າ.
ໄກ່ນ້ອງຄິດຕີ້. ມາຮອດວິລະແລ້ວຈ້າ. ຕົ້ນຫຍັງນີ້? ມາຮອດວິລະຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນນີ້ແຫຼະຈ້າ ປ້າລຸງເອີຍ. ມັນກໍວົນໆຢູ່ ກໍເລີຍຈະເພີ່ມຕາຍ ຖ້າມື້ອື່ນສະໄພເລີຍ. ນາງນ້ອຍກໍຊິພາມາເບິ່ງສວນຜັກເອື້ອຍນາງໃຫຍ່. ທາງພີ້ມີໄກ່ເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ເຮັດອັນນີ້ຕັນ. ເອື້ອຍນາງກໍປູກຜັກຄືກັນ. ໂອ້ຍ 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 ທ່ານ ປາດ ງາມແທ້. ແຕ່ໂຕນີ້ສົງໄສມັນອັນນັ້ນຕິດ. ຜັກອັນນີ້ປ້າລຸງເອີຍ. ອີແມ່ເພິ່ນກະມາເວະເພິ່ນກະທັນຫັນເດ້ຈ້າ ກໍເລີຍແບບຄລິບກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດມື້ວານນີ້ <laughs> ກໍເລີຍມາເຊີໄພປ້າລຸງຕອນເຊົ້າໆນີ້ເລີຍ. ເບິ່ງທາງພຸ້ນກະໂຮງຮຽນອະນຸບານ. ນີ້ຈ້າ ປ້າລຸງເອີຍ ທາງໜ້າບ້ານນີ້ກະຊິຮົກໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ <laughs> ເພາະວ່າຮົກຕົ້ນໝອກຕົ້ນໄມ້ນີ້ແຫຼະຈ້າ.
เลย
สบายดีจ้าลุงป้าเอาอ่ะ บางนี้บางนี้
ปุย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 สบายดีจ้าป้าลุงกินฮอดน้องกิตตี้บ่เนาะ ฮะ กินฮอดน้องกิตตี้บ่เนาะ กินฮอดคนตาโหลบ่ อ่ะแม่
ยิกเด้อเด้
ยิกแล้วเด้ ยิกแล้วเด้ ยิกแล้วเด้
ยังขี้ตา
ยิกแล้วเด้
ขี้ตานั่น เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
พี่แนมมาพี่ลูกแนมมาพี่ คิตตี้หน่อยคิตตี้หน่อย
เดี๋ยวเอ้ย แนมหาเสียง
อ่ะเกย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  เกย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 ใช่มุกเด้
เช็ดตาน้องแม่
เออเออมุกไปหาหมู่เลยแต่เช้านี่
โอ้ยมือเย็นแท้
เย็นจอยเด้เด้เย็นจอยเด้เด้เย็นจอยเด้เด้
มีข้าวบ่ายที่ได้ท้องมันนะ <laughs> มันเย็น
สบายดี สบายดีตานายเด้อ สบายดีตานายเด้อ วาย
อารมณ์บ่ดีนี่
อารมณ์บ่ดีเลย พากันมาวิระแบบฉุกเฉินเลยพี่น้องเมื่อวานนี่ แต่เก่าว่ามื้อนี้สิให้นางใหญ่ขี่รถโดยสารมาแต่ว่ามันมีเรื่อง ของพอคิดอันนี้เนาะมันมีเอกสาร สิไปแคมป์สิแล่นเข้าแคมป์เอกสารผัดอยู่เซโนก็เลย มาส่งเอกสารพอคิตตี้ ขอเอาดอกไม้จะเมื่อได้ลูก ขอเอาดอกไม้จะเมื่อได้ ขอเอาดอกไม้จะเมื่อได้ ขอเอาดอกไม้จะเมื่อได้
เมื่อคืนนี้มีเขาก็จับเลยเนาะให้จับแล้วก็ ฮะให้โอ้โอ้โอ้ให้บ่
จะให้บอกจะไม่บอกได้
กินนมบ่
ก็ใหญ่ก่อนค่อยจังกินเด้อจะซื้อมาให้ค่อยหลายๆเด้อ
มันขนม
อือ
เอ้ย
บอกแม่สิไปอันเอาน้องนี่ไงแม่สิไปรีดอันใบผักเน่าออกก่อน
อันยิ้มกันนะ
ต้นมะพร้าวนี่งามเลยเด้
อืม
เนื้องามนะเลย
ลืมสังเกต ตอนเราเอ็ดคลิปแต่เก่ามันไม่เนาะกงมะพร้าวค้านี้ ค้านี้ป้าลุงเอ้ย
เบิ่งจะเบิ่งมะขามเจ้านี่ผู้นี่ไงให้มาแม่
ไปพี่น้อง
มะขามเจ้านี่ตะกร้านี่ สำรามอยู่พัดเพลอพัดไปบัดเด
เอาอายเจ้าได้กินวะ
มาขามจ้าป้าลุงเอ้ยหาก็เป็นปีนี้เนาะ
หวานหวานเนี่ย
คำหวานบ่
ติ้ว
ไม่คิดหอดนางใหญ่หรือไงคะ คิตตี้ไม่กินหอดไอ้นางใหญ่หรือไงคะ
เบิ่งเราไปหาดอกไม้ไงอีแม่
อีเมะเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มีเอ็ดเพนเลอหาเก็บดอกไม้ที่มันห้าวแล้ว
เอามาว่า
สิเมื่อวานโบทางพุ่นเนาะ
ตัวมันห้าวมันกระด้าง
อันนี้
เอ๊ะพักกันเนาะ
พักกัน
งามได้พักเจ้านาง
โอ้พักนางไงนางไงกับคนขี้ขานเจ้านี่ก็ยังได้สวนผัก
แต่ค่อยอัดไม่ค่อยเป็นไปเลยเด้อประตูนะมันก็สิเงิง
อันนั้นได้จะน้อยไก่ได้ไก่ลายได้ไก่หนอง้
ยานมันก็ได้ โอ มื้อนั้นไก่พะเชียวเข้ามาสิเบิดเลยผักหอมค่อย ไอ้ไผ่ก็จะว่าโฮ้เพิ่นเริ่มมื้อเช้านี่ยังงามอยู่อะ
ต้มกินต้มกิน
ไก่พะเชียว ไก่พอเอื้อม
<laughs> มาแล้วก็ ມາມື້ຄືນນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວ.
ວຽກຂ້ອຍກໍມີເທົ່ານີ້ແຫຼະ.
ວຽກເອື້ອຍນາງນີ້ມີເທົ່າໃດ ວຽກເອື້ອຍນາງຫະ?
ໂອ້ຍ ເອົາລູກເອົາຫຼານ ແລ້ວກະ <laughs> ມື້ນີ້ເຂົ້າໄມ່ໄດ້ໜຶ້ງ ເອື້ອຍໄພເປັນຄົນໜຶ້ງ. <laughs> ແນ່ນະ ອັນຕົວນັ້ນນັ້ນເດ້ ແນ່ນະ ອັນຕົວນັ້ນດຳໆ.
ເອື້ອຍນາງຕ້ອງມາໄວ ເພາະວ່າພໍ່ນ້ອງຄິດຕີ້ຊິໄປເວະເນາະ ທຳອິດວ່າ ບາດແລ້ວກ່ອນຍັງມາວ່າ
ປະມານທິດສອງທິດ ຜູ້ຊ່າງກະທາເຮືອນລະນ້ອຍແລ້ວ ໄປເອົາມາ ອ້າຍຕ້ອງໄປເຮັດວຽກ
ອ້າຍໄປເຮັດວຽກຫາກໍມາຍໍ ກ້ອນຄຣີນີ້
<laughs>
ກ້ອນຄຣີນີ້
ອັນຍິ້ມ
ກ້ອນຄຣີນີ້ ເອີຍ ສວຍໆນີ້ກໍຊິກັບເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເມື່ອຊິສັ່ງເຄື່ອງໃຫ້ຊ່າງອີກເດ້.
ຮອດຕອນທາສີແລ້ວໄດ໋ ເມື່ອມື້ນີ້ສາວໝອຍຊື້ສີເມື່ອ
ຕີນນີ້ຢ່າເຕະ ຢ່າເຕະ.
ເອົາ ກ່ອຍ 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 ກ່ອຍ
ໄດ້ເກີບງາມແທ້ເຮີ້ຍ ຄິດຕີເອີຍ.
ຍິກແຕ່ໝູ່ລູກເອີຍ.
ນົມ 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 ຄິດຕີ ນົມ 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 ເຢະຫຼານ
ຕິວ ຕິວ
ຕິວ ຕາໃສ່ແຕ່ຂະໜົມ ນົມ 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 ເອົ້າ ບໍ່ຍອມ. ອີແມ່ກະຊິເກນອັນນີ້ອອກເດີຈ້າ ເພາະໃຫ້ມັນປົ່ງໃໝ່ ເຮົາຈັ່ງໄດ້ກິນຕະຫຼອດຕະຫຼອດ.
ໂຫດຄູ່ມື້ກໍຈະບໍ່ເດັດໄວ້ ອັນນີ້ມັນຖິ້ມລູກເອີຍ. ຍາມຝົນຂ້ອຍຈັ່ງຊິເອົາມາປູກຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຍາມຝົນຊິຕິດໄວບໍ່?
ຊິຕິດໄວ.
ຂອງໂປດໄອ້ນາງນີ້ນີ້. ຜັກຫຍັງເກາະ ອັນນີ້ທາງໄທເອີ້ນນະ? ຜັກສະອົມ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍລາປ້າລຸງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງຄອບຄົວສາວພູໄທແດ່ເດີຈ້າ. ຄິດຕີເອີຍ ປິ່ນມາຫາກ້ອງເອີຍນະດູ.
ບາຍບາຍຈ້າ.
ບາຍບາຍຈ້າ. ບາຍບາຍຈ້າ. ເບິ່ງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເຮັດອັນນັ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.